สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณดับร้อยบนนะคะ5สูตรเก่าของเรานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติดและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ดับร้อยบนของเรานะก็เป็นดับตั้งแต่งวดที่แอดลงให้นะ503นะคะ503เนี่ยก็ดับผ่านนะทั้ง5สูตรนะเพราะว่า5เนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะหลักร้อยนะ เสร็จแล้วนะคะสูตรงวดที่ผ่านมาเนี่ยเราได้นะคะที่ ดับ4ตัวนะคะก็คือดับที่8540นะคะ ผลรางวัลออกมาที่336นะคะหลักร้อยนะคะคือเลข3นะ ก็ดับผ่านนะคะเพราะว่า3อยู่ตรงนี้นะคะ สูตรที่1ผ่านนะคะ2ผ่านนะคะ3ผ่าน4ผ่านเนี่ย40เนี่ยเป็นสูตรเก่าที่แอดลงมาให้นะคะน่าจะ10กว่างวดแล้วนะคะส่วนสูตรที่5เนี่ยลงมา2งวดนะคะก็ ยังดับผ่านอยู่นะคะเราจะมาตามต่อนะคะทั้ง5สูตรเก่าของเรานะว่าจะสามารถดับผ่านนะคะเป็นงวดที่3ได้ไหมนะคะ หมายถึง5สูตรนะคะ ดับผ่านเป็นงวดที่3ได้ไหม แต่ว่า4สูตรเนี่ยต้องบอกว่า4สูตรแรกเนี่ย แอดลงให้นะคะน่าจะประมาณเกิน10งวดอะแอดว่านะ ที่เรามาเอามาใช้เป็นดับนะ ส่วนสูตรที่1เนี่ยน่าจะลงมาโห น่าจะลงมาเป็นปีแล้วที่ยังไม่หลุดเลยนะเนี่ย ลงมาหลายงวดแล้วอะตั้งแต่สูตรที่1เนี่ย เพราะว่าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยดับ326งวด ถือว่าโอ้โหดับเป็นสูตรที่ดับยาวที่สุดนะคะ สูตรที่1ดับมาแล้ว326งวดสูตรเราใช้ หลักแสน3ครั้งหลักหมื่น2ครั้ง หน่วย บน10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะ9บวก2เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก2นะคะเท่ากับ9นะคะดับที่9นะคะ สูตรที่2นะคะดับมาแล้ว282งวด สูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นหน่วยบน5ครั้ง10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่9 3บวก6เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก9นะคะ เท่ากับ6นะคะดับที่6สูตรที่3ดับมาแล้ว225งวด สูตรเราใช้หลักแสน2ครั้งหลักพัน2ครั้ง10บน หน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่3 6บวก4เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก3นะเท่ากับ9ดับที่9มองแล้วเนี่ย9นะคะน่าจะดับผ่านอยู่นะคะในงวดนี้นะคะ ในหลักร้อยนะคะ สูตรที่4นะคะดับมาแล้ว237งวดสูตรเราใช้หลักแสน2ครั้ง10บน2ครั้งหน่วยบน3ครั้งหน่วยล่าง หน่วยหน้าครั้งที่1 4ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่1 6บวก6เท่ากับ2 2บวก6ก็เท่ากับ2บวก8เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4ดับที่4สูตรที่5ดับมาแล้ว228งวดสูตรเราใช้หลัก แสน หลัก หมื่นหลักพัน10ล่างหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 5ครั้งและบวกข้างที่1 3บวก6เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3ดับที่3นะคะ ครบแล้วนะคะทั้ง5สูตรนะคะเราได้เลขดับในงวดนี้นะคะ9นะคะชนกัน2สูตรดับที่6ดับที่4แล้วก็ดับที่3นะคะ สำหรับดับร้อยบนนะคะ9 6 4 3เราได้เลขดับ4ตัวนะในงวดนี้9 6 4 3เสร็จแล้วนะตัวที่ไม่ติดดับนะก็จะกลายเป็นเด่นนะ0 1 2 3 4ดับนะ5 6ดับนะ7แล้วก็8นะนี่คือเด่นหลักร้อยนะคะ <coughs> ในงวดประจำวันที่1 สิงหาคม 2567นะคะที่ไม่ติดดับนะ0 1 2 5 7 8นะคะเด่นหลักร้อยนะคะ ส่วนตัวที่ติดดับนะคะไปถ้าไปตรงกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปนะแต่ว่าแอดมองว่านะคะ น่าจะดับผ่านอยู่นะคะอันนี้จากการวิเคราะห์ของแอดนะคะเพราะว่าตัวที่แอดชอบเนี่ยจะอยู่ในตัวเด่นทั้งนั้นเลยนะคะงวดที่แล้วเนี่ย ชอบ3นะคะตัวเดียวเลยนะคะในหลักร้อยเนี่ยก็ตัวชอบมาอยู่นะคะถือว่าเดาถูกนะคะแต่เดาถูกแค่หลักร้อยตัวเดียวนะคะ ในงวดนี้เนี่ยตัวที่แอดชอบเนี่ยอยู่ใน6ตัวนี้แหละเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะว่าชอบตัวไหนนะคะชอบอยู่2ตัวแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่า ถ้าอยากจะได้แค่เพียงหนึ่งเดียวเนี่ยตัวที่ชอบเนี่ย จะเลือกที่ตัวไหนนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาบอกสมาชิกอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวค่อยรวบรวมนะคะคัดจากหลายๆสูตรก่อนนะคะเดี๋ยวแอดจะมาบอกนะว่าร้อยบนในงวดนี้นะคะแอดชอบที่ตัวไหนนะคะส่วนเพื่อนๆนะชอบร้อยบนตัวไหนนะคะ เลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะดับชนเด่นนะคะถ้าชนเด่นของเพื่อนๆนะคะให้เลือก เด่นไว้ก่อนนะคะอย่าตัดทิ้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบให้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ